สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำขนมแกะน้ำตาล A E I O U กันนะครับ
ในหนังเรื่องอะไรนะ
เรามา ในหนังเรื่อง Squid Game ครับ
ครับเราซื้อมาเป็นแบบไหนนะ
เราซื้อมาเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่มีใครรู้ว่าใครมันเป็นรูปอะไรนะครับ
อ่า มา
วันนี้เราจะมาแข่งกับป๊ากันนะครับ ใครแพ้เลี้ยงขนมนะครับ
โอเค นะ โอเค นะเราลองแกะดูก่อนไหมว่าได้อะไร นะลองแกะเอาแกะของเชิดก่อนได้เชิดได้รูปอะไร ได้รูปอะไรครับ
ยังมองไม่เห็นเลยครับ เอ้ยสี่เหลี่ยม
หุย ง่ายเลยแบบเนี้ยเอาออกมาวางก่อนออกมาวางก่อน อ่ะแกะออกมาแล้วก็วางครับ
ครับ แต่มันแตกไว้นิดนึงอะเพราะ
ไม่เป็นไรเอาแตกแล้วเหรอ
เนี่ยมันแตกอันนี้ แต่มันไม่โดนครับ มันไม่โดน
ไม่เป็นไรวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนครับไม่เป็นไร
ถ้ามัน
วางไว้นะครับเอาวางไว้
แตก ชึบ
เอาของป๋าสิ
ป้าอาจจะได้ล่มก็ได้
เอ้ย ป๋าเป็นรูปอะไรนะ เรามีเวลากี่นาทีนะ
ประมาณ
1 นาที
60 วิครับ
1 นาทีใช่ไหม
ได้รูปอันนี้
ว้าวดึงออกมาเอามาแกะออกมา
รูปคุกกี้รันเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรืออาจจะน่าจะเป็นรูปคุกกี้รันนะครับ เหนียวแน่ครับ
โอเควิ
ของเยอะง่ายแค่บีบีก็ได้แล้วครับ
โอเค นี่นะของเชื่อแบบนี้นะ
ในนี้มันมีไม้ให้
มีอ๋อมีไม้ให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับของป้าได้
โอเคโอเคโอเค
ครับ
มา เราจะมาชมฝีมือการ
ครับ
แกะขนมน้ำตาลกันนะครับ มาจากหนังเรื่องอะไรนะ
Squid Game ครับ เกมปลาหมึก
โอเค โอเคนะครับเก็บขยะกันไหม นี่มา นี่นะครับ พร้อมยังจับเวลายัง
จะจับแล้วนะครับ
จับแล้วนะครับเริ่มยัง
3 3 2 1
โอเคนะครับ นี่นะครับ นะ อะไรนะ ตัวเอกของเรื่องต้องทำอะไรนะ
ทำล่มครับ
เขาต้องไม่ใช่เขาต้องเลียไม่ใช่เหรอ
เรีย ทำล่ม
เขาต้องเลียไม่ใช่เหรอ ห้ามหักนะ ฮะ เลียจริงๆเหรอ
ใช่ อ้าว
เอา
นี่
แล้วเอาแล้ว
อุ้ยเสร็จแล้ว
ฮะ
บีบครั้งเดียวได้2ชิ้นเลย
เอาโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยดิ โชว์กล้องหน่อยดิ
อันนี้นะครับ
โชว์กล้องหน่อยดิ โอ้ ดูนะครับ โดนยิง โดนยิงแล้วครับ แตก จะจิ้มลงไปก็แตกแล้วครับ โอ้โห ตายก่อน
มันเป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
ไม่ไหม้อ่ะ เหมือนน้ำตาลไหม้อ่ะครับ
เหมือนลูกอมไหม
โชว์กล้องหน่อยดิ เนี่ยครับ เอาเบาๆช้าๆลง เนี่ยครับ ตกลงใครได้เลี้ยงไอติมนะ
ป๊าป๊าครับ
ปลาเลี้ยงไอติมไอเชอร์นะครับจะกินอะไรดีครับ
แมกนัม
แมกนัมเหรอ
60 บาท
โอ้กินดีเหลือเกิน
ลองอีกตาไหมครับ
นะครับ
ลองอีกตาไหมครับ
เดี๋ยวเอาไปเล่นกับคุณยายคุณตาดีกว่า
ไปครับ
โอเคครับ จบครับ
บ๊ายบายครับ เราจะมาลองอีกรอบนะครับ
โอเค
รอบนี้ใครแพ้เลี้ยงขนมนะครับ
ขนมใช่ไหมอย่าทำแรงเดี๋ยวมันแตกนะ
ครับ
ลองแกะดูสิอันนี้ของใคร
ของเชอร์ครับ
อันนี้ของเชอร์นะลองดูว่าจะแกะจะได้รูปอะไรนะครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ใช่ครับ
ลุ้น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 นะครับ ลุ้นนะครับ
ได้รูปดาวครับ
โอ้โห เอาละเอาละ เอาละเอาละ แล้วของป้าจะเป็นรูปอะไรนะ
เผื่อได้รูปเดิม
รูปอะไรนะ
รูปเดิมครับคุกกี้ลัง
ป้าจะได้สามเหลี่ยมละมั้ง ท่านท่านท่านแทน
ดาวเหมือนกันครับ
โอเควางเลยครับ
สรุปมันเป็นดอกไม้หรือดาวครับมันไม่เป็นเฉียงนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเขามีบล็อกแบบนี้ เดี๋ยวนะเราจะ
มาครับ เราจะเริ่มภายใน 3 2 1เริ่มได้ครับ
โอเคนะครับ ให้เวลาเท่าไหร่1 นาทีใช่ไหม
เพิ่มเวลาประมาณ2 นาทีครับ ต้องเลียเหมือนพระเอก
เอกทำไงนะ
เลียครับ เฮ้ยมีร่องเกงครับ
มันมีร่องด้วยนะครับ ดูมีร่องด้วยนะครับ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เอา ใครจะเสร็จก่อนกันนะ ห้ามแตกด้วยนะครับ
ใช่ครับแตกมาเลี้ยงขนม
เอาละครับเอาละครับ
อุ้ยเกือบแตก
นะ
เกือบแตกแต่ดูครับ ได้เปรียบได้เปรียบ
แตกไปแล้ว ฮะ ได้เปรียบใช่ไหม
ได้เปรียบได้เปรียบ ได้เปรียบแล้วได้มุมได้เปรียบแล้ว
เอาละ เอาละนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวมาโชว์เลยครับ โอ้ ดูนะครับ โอเคนะครับสรุปว่า
เสมอครับ
เสมอกันนะครับ
ไม่มีใครเลี้ยง
โอเคนะครับ
ครับ
จับมือกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ